สวัสดีค่ะ เปิดโลกการลงทุนวันนี้แอดมินจะมาสอนอ่านกราฟ EP ที่ 3 กันแล้วนะคะ กับหุ้น CPF นะ มีคนหลายๆคนช่วงนี้จะบ่นว่า เอ้ย ราคามันปรับตัวลงอีกแล้วเหรอ มันจะลงจริงๆใช่ไหม เพราะว่ามัน sideway มาสักระยะมากๆ นานมากแล้วค่ะ คนที่ถือไว้ช่วงแรกก็ท้อใจแล้วค่ะ ก็ เราลองมาดูกันแล้วกันนะ ว่า มันมีมุมมองอะไรบ้างนะคะ โดยจะใช้เทคนิคของตัว Elliottwave กับ Smart Money Concept นะคะ เข้ามาคู่กัน ทีเนี้ยเราอาจจะพูดถึง Smart Money Concept อะมากขึ้นละ ใช้เทคนิคมากขึ้นละนะคะ จาก 2 EP แรกที่เราอาจจะดูใช้ Elliottwave มากกว่าเนาะ แต่แอดต้องบอกก่อนนะว่า EP นี้อาจจะไม่ได้drop ไปใน Time Frame Day นะคะ เพราะว่าไอ้ตัว Time Frame Day คือแท่งเทียนมันไม่ชัดนะคะ มันไม่ชัด เดี๋ยวขอแค่แบบอาจจะ month กับ week แค่นั้นเองนะคะ หรือถ้า week มันไม่ได้มุมมองต่างกับ month มาก แอดก็เอา time frame เดียวนี่แหละนะ มาดูก่อนนะคะ time frame month เนี่ย แอดไม่ได้มองว่าชุดนี้เป็นคลื่น1นะ แล้วก็เป็น A B C แล้วก็คลื่นที่2 แล้วก็ 3 อย่างเงี้ย ไม่ได้มอง มองเป็นก้อนๆนะคะ ทำไมถึงมองเป็นก้อนๆ เพราะว่า อย่างนี้ปกติแล้วเนี่ย ในธุรกิจของเราแล้วกันนะคะ ธุรกิจเนี่ยส่วนใหญ่อะมันมักจะ มี cycle ของเขานะคะ มีวัฏจักรระยะเวลาของเขานะคะ ประมาณ 10-20 ปี แล้วมันจะต้องจบวัฏจักรตรงนั้นไปนะคะ ทีนี้ก็เลยมองว่าถ้าเขาเข้าตลาดมาตั้งแต่ปี 1988 เนี่ย ถ้าจะมานับ รวมกันอยู่ในก้อนเดียวกันเนี่ยมันนานมากนะคะ มันกี่ปีเนี่ย 40-50 ปีนะคะงั้นมองว่ามันน่าจะมีมากกว่า 1 วัฏจักรไปแล้วนะคะ มีมากกว่า 1 วัฏจักร งั้นแอดมินเลยมองว่าช่วงที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งนะ น่าจะเป็น วัฏจักรที่1นะคะ หลังจากนั้นราคาก็ ตรงนี้เป็นวัฏจักรที่2นะคะ เพราะว่าเฉลี่ยแล้วตรงนี้ก็ประมาณ 10 ปีเนาะ แล้วหลังจากนั้นราคาก็ดีดขึ้นนะคะ งั้นช่วงนี้คิดว่าน่าจะเริ่มจะเป็นทรงธุรกิจใหม่ได้นะคะ ทรงธุรกิจใหม่ได้ งั้นมันอาจจะเกิดเป็นสัก3วัฏจักรนะคะ งั้นจะขอตัด ขอยกเลิก การพิจารณาตรงนี้ไปเลยนะคะ ยกเลิกไปเลย อ่ะ เรามาโฟกัสแค่ไอ้ก้อนตรงนี้ล่าสุดเลยนะคะ มองอย่างนี้ อาจจะมองว่าชุดนี้เป็นคลื่นที่1ได้เลยไหม ได้นะ ในมุมมองได้ คือมองใหญ่ๆไปก่อนก็ได้ ไม่ผิดอะไรนะคะ เพราะว่ามันยังอยู่ในตั้งแต่ปี 2009 2010 ใช่ไหม แล้วก็บวกไปอีก 10 ปี ก็ยังไม่เสียหายเนาะ เพราะว่า ธุรกิจอย่างที่บอกคือมัน 10-20 ปีนะคะ ยังพอเป็นไปได้ อ่ะ ในมุมมองนี้ก็จะมองว่าเอา Elliottwave ก่อนนะ คือ 1 ตรงนี้เนาะ อันนี้อาจจะเป็น A นะ เป็น B ใช่ไหมแล้วก็อาจจะทำ C แสดงว่าชุดนี้อาจจะเป็น correction อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ลงแบบนี้ไหม C แล้วก็จบขึ้น 2 นะ เพื่ออะไร เพื่อที่ลุ้นจะไปทำขึ้น 3 แต่ 3 มันจะเกิดได้จริงหรือไม่จริง อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ว่าเห็นว่าราคามัน sideway อยู่ตรงนี้นานมากนะคะ แล้วก็เป็นปรับในรูปแบบ correction นะ ก็เลยมองว่าให้ถ้าราคามันพักตัวลงของจริงเนี่ยมันอาจจะปรับตัวลงได้ต่อนะคะ งั้นชุดเนี้ยเป็น B ประเภทไหนนะคะ เป็น B ประเภทของ flat นะคะ flat นี่ 61.8% นะคะ แต่ยังไม่เกิน 81% งั้นเรามองว่าชุดนี้เป็น weak B weak B ของ flat นะคะ weak ก็บ่งบอกเลยคำว่า weak แปลว่าอ่อนแอ B B ก็คือขึ้น B งั้นก็คือ B ที่อ่อนแอนะคะ อ่อนแรงขึ้นไม่ไหวอะไรประมาณนี้ แต่ยังนับเป็น flat อยู่นะคะ งั้น weak B เนี่ยมันมีโอกาสที่ จะต่ำกว่าตรงจุดของคลื่น A ได้ มีโอกาสนะคะ มีโอกาส ถามว่ามีโอกาสไหมที่จะไม่ต่ำกว่าคลื่น A แล้ววิ่งขึ้นต่อมีค่ะ มันก็เป็นประเภทของ failure C failure นะคะ ไปแค่นั้นเอง แต่ประเด็นคือ แล้วถ้ามันลงมาล่ะ ถ้ามันลงมานะคะ แอดมินจะใช้ของ Smart Money เข้ามาช่วยนะคะ ก็คือวิธีวัดแบบ Gain Box Gain Box ก็คือหา Discount กับ Premium นะคะ ซึ่งเห็นไหมว่าราคาตรงเนี้ยที่มันมีการ BOS โครงสร้างนะคะ Break of Structure ขึ้นไปนะคะ แล้วราคาก็พุ่งขึ้นไปเนาะปิดเหนือส่วนที่มัน BOS นะคะ แล้วก็ปิดขึ้นไปอีก เห็นไหมว่ามัน BOS ขึ้นมาเรื่อยๆ เห็นไหมงั้นแล้วตรงเนี้ย แล้วสักพักราคาก็มีการ change of character ตรงนี้นะคะ CHoCH ตรงนี้ ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ไอจุดตรงเนี้ยที่มัน BOS ขึ้นไปอ่ะ ช่วงที่มัน BOS เนี่ยราคามันพักตัวลงมาน้อย งั้นแสดงว่าโครงสร้างตรง BOS ตรงนี้มันคือ minor minor นะคะ อ่ะ งั้นแสดงว่าตรงนี้มันจะต้องในอนาคตเนี่ยราคาจะต้องลงมาสัมผัสต่ำกว่า minor ให้ได้นะคะ ถ้าต่ำกว่า minor ให้ได้ก็คือตรงนี้โซนนี้ สร้างโซนขึ้นมานะคะ ซึ่งปกติถ้าราคาเนี่ยมันจะมาอยู่ต่ำกว่าโซนของ minor เนี่ย ปกติแล้วเรามักจะไปรอนะ เรามักจะไปรอให้ราคาอยู่ต่ำกว่า 50%เป็นจุดที่ได้เปรียบสำหรับการ discount discount ก็คือเหมือนกับได้ของถูกอะไรประมาณเนี้ย ถ้าได้ของถูกเนี่ยเราก็จะรอตั้งแต่ 50 ตรงนี้นะคะปึ๊บ อันนี้คือ area ของ discount ของถูกนะคะ ถ้าคิดจะรอนะ ในมุมมองของตัวSmart Money นะคะ ปึ๊บ เอากล่องก่อน กล่องสีเขียว นี่นะ และถ้าในตัวของ Elliottwave เองนะคะ ก็ เราจะมาตีอย่างนี้อ้าวที่ตีอยู่ไหนละ อ่ะ อย่างนี้นะ เรามองตรงนี้เป็น A นะ ตรงนี้เป็น B ตรงนี้เป็น C นะ ทีนี้ C จะลึกไม่ลึกนี่ตอบยากมากนะคะ ตอบยากมาก เดี๋ยวเราจะใช้วิธีวัดแบบนี้นะคะ อันนี้นะก็คือ เอาขึ้นหาคลื่น C โดยเอาคลื่น B มาเทียบตรงๆเลยนะคะ แนวรับของเขาเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ 100% นะพูดง่ายๆอ่ะ 100% นะ 100% แล้วก็มาอะไรอีก 123 ถ้า 123.6% มันจะเข้ามาอยู่ในโซนของ discount zone ตาม Smart Money นะคะ แล้วก็ 138.2% เอาแค่นี้ก่อนนะ คือถ้ามันลงไป 161.8% ได้นี่คือถือว่าแรงขายเยอะมากนะ หนักมากๆแล้วนะคะ งั้นเรามองแค่ตรงนี้ก่อนนะ แล้วบริเวณเนี้ยเส้นประมาณ 138.2% ก็จะเป็นแนวรับนะคะ ก่อนหน้าด้วยนะคะ เห็นไหมเป็นแนวรับก่อนหน้าด้วย งั้นเอาแค่ 3 เส้นก่อนนะ ทีนี้ต่อมานะคะ ถ้าเรามาซูมใกล้ๆเนี่ย เราจะเห็นว่า นี่มันมี demand ตรงนี้ใช่ปะ ฟึบ ตรงเนี้ยคือแท่ง demand นะ แล้ว fair value gap ก่อนหน้าเนี่ยโดนปิดไปแล้วนะคะ นี่เป็น case study ได้ดีนะคะ เห็นไหม ปกติเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามันยังไม่เกิดแท่งนี้นะ ถ้ามันยังไม่เกิดแท่งนี้เนี่ย แนวรับเราอ่ะจะอยู่ตรงนี้เลย หมายถึงว่าแรงซื้อเราจะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือ case study นะคะ ก็คือสมมุตินะ อดีตละเราอ่ะไม่รู้จะซื้อตรงไหน แล้วตรงเนี้ยยังไม่เกิดขึ้น ใช่ไหม ถ้าเป็นแอดมินน่ะ แอดมินน่ะจะรอซื้อตรงแท่งนี้ เห็นปะเพราะมันเป็นแท่ง demand เหนือแท่ง demand เป็น fair value gap อย่างที่แอดมินบอกว่าถ้าราคามันอยากไปต่อจริงๆนะ มันจะมาปิด fair value gap แล้วมันจะมาสัมผัส demand แล้วมันจะเด้งกลับเห็นปะพอมาสัมผัสปิด gap หมดปุ๊บตรงนี้ สัมผัสแท่ง demand ตรงนี้ โซน demand ปุ๊บเสร็จแล้วไงต่อ วิ่งขึ้นเลยเห็นปะอย่างน้อยคือมันได้ของที่ถูกกว่านะคะ2เท่าเลยนะ เนี่ยประมาณสัก18บาทขึ้นไป30เกือบ2เท่าอ่ะ คิดดูอย่างนี้แล้วกันนะคะ มองง่ายๆนะ แต่ทีนี้ถามว่า อ้าว แอดมิน แต่ว่าเนี่ยพอมันลงมาใช่ไหม เราจะหา demand ตรงไหนนะคะ ถามว่าไอโซนเดิมเป็น demand ได้หรือไม่ เอาใหม่นะ ตรงนี้ demand นะคะ ปกติแล้วเนี่ย demand อะถ้ามันเกิดครั้งแรกเลยนะ เขาเรียกว่า fresh zone คือสดใหม่ อีรอบเนี้ยที่มันมาสัมผัสแล้วมันเด้งขึ้นเนี่ย อันนี้คือรอบแรก เป็น first time เลย ครั้งแรกเลย เป็นแบบ fresh เลย สดใหม่ ทีเนี้ยถ้าถามว่าจะใช้ demand เดิม แล้วถามว่ามันจะเด้งไหม อันเนี้ยเขาเรียกว่า non fresh หรือของที่มันโดนใช้มาแล้วนะคะ งั้นถ้าของที่มันโดนใช้มาแล้ว มันอาจจะใช้ต่อไม่ได้นะ นึกออกใช่ไหม งั้นถ้ามันจะมาสัมผัสนี้แล้วถามว่ามันจะเด้งขึ้นกลับไปเลยไหม มีทั้งได้เขาเรียกว่าความน่าเชื่อถือจะลดลงแล้วนะคะ อาจจะเหลือสัก 50% 50% เพราะว่ามันเป็นครั้งที่2 อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะ ถ้าทดสอบครั้งแรกส่วนใหญ่นะ มันจะมีโอกาสในการเด้งกลับมากกว่า 50 ถ้าเป็นครั้งที่2นะคะ มีโอกาสนะจะอยู่ประมาณ 50-50 ถ้าครั้งที่3เนี่ยน้อยกว่า 50 ทะลุเลยบางทีทะลุเลยอะนึกออกใช่ไหม งั้นตอนนี้เป็นครั้งที่2เนี่ย demand เส้นนี้คือ 50-50 โอเคนะคะ เป็น landmark ได้แต่ 50-50 อะ งั้นตอนนี้แอดมินมองว่าชุดนี้เนี่ยอาจจะเด้งแต่ว่าเด้งไม่ได้ลึกมาก ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นแนวต้านนะ เส้นสีแดงตรงนี้เป็นแนวต้านนะ แล้วทีนี้แอดมินมองว่าอะไร ชุดนี้มีโอกาสจะเป็น small x wave ได้ เพราะมันเป็นคลื่น C ใช่ไหม 1 2 3 4 5แล้วก็เด้งปุ๊บ 6 แล้วก็ 7ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้ไม่รู้นะ อันนี้ตามทฤษฎีนะคะ เราวิเคราะห์ตามทฤษฎีชุดนี้เป็นอะไร small x wave A ค่ะ B C X A B C อย่างนี้นะ เพราะว่ามันเราตามคลื่น C ใช่ไหมเนี่ย มันกำลังเหมือนทำทรงคลื่น C นะคะ ของคลื่นที่2แล้วก็ตรงนี้ปึ๊บ เวลาวัดหาเป้าของ A correction ชุดที่2 เราจะเอา correction ชุดแรกเป็น 100% แล้ววัดแบบ external ลงมาค่ะ ส่วนใหญ่แล้วคลื่น A เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยของคลื่น A นะ มักจะอยู่ประมาณ 61.8% ก็คือประมาณนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะคะ ถึงไม่ถึงอีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้เอาตามกราฟในอุดมคตินะคะ 61.8% แล้วราคาจะเด้งกลับไปทำคลื่น B ถ้าในกรณีที่คลื่น B ไม่สามารถทะลุหรือว่าเขาเรียกว่าไม่สามารถขึ้นสูงได้นะ ก็คือเป็นคลื่น B ประเภทอะไรคลื่นอาจจะเป็นคลื่น B ประเภท flat หรือเป็นคลื่น B ประเภท zigzag ไอ้พวกเนี้ยราคามันก็มีโอกาสจะลงต่อได้นะ ก็คือทำคลื่น C โอเคไหมคะ งั้นตอนนี้ค่าเฉลี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ตั้งแต่ 38.2% จนถึง 61.8% เนี่ย ตรงนี้จะเป็นค่าเฉลี่ยของคลื่น A ที่มีโอกาสจะลงมาทดสอบ โอเคนะ มีโอกาสนะ แสดงว่าอะไร แสดงว่า demand ตรงเนี้ยรอบที่2เนี่ยอาจจะรับไม่อยู่ ต้องลุ้นด้วย เพราะว่า 61.8% คืออยู่ตรงนี้นะคะ แล้วถ้า B ถ้ามันเด้งขึ้นก็จะเป็น B ต้องไปลุ้นว่าจะเป็น B flat หรือเป็น zigzag ต้องลุ้นอีกทีนะคะ แต่ว่าแอดมินให้แนวต้านตรงนี้ไปก่อน ก็คือใช้เป็น landmark ได้นะคะ เป็นแนวต้านเส้นสีแดงตรงนี้นะ เนี่ยเป็นแนวต้าน แล้วถ้าสมมุติเขาต้านอยู่เขาก็จะลงมาต่อนะคะ ก็จะลงมาบริเวณแนวรับที่เราเขียนไว้ก็คือ 123.6% กับ 138.2% เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะว่าตรงเนี้ยน่าสนใจกว่าก็คืออย่างที่เราบอก ถ้าตาม Smart Money Concept ใช่ปะเราจะได้ส่วนที่เป็น Discount ก็คือส่วนลดก็คือของถูกนะคะ นี่ Discount ทั้งโซนนะคะ ซึ่ง 2 เส้นนี้ก็จะเป็นตัวที่เอามาพิจารณาร่วมด้วยได้สำหรับ Elliottwave นะกับ Smart Money เห็นปะเนี่ยเรามองโครงสร้างง่ายๆเลยนะคะ งั้นจริงๆเราไม่ต้อง drop ไปใน week นะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแท่งมันไม่ละเอียดอะแท่งมันแบบมันไม่สวยนะคะ ใน time frame มันนี่ค่อนข้างเห็นชัดละสำหรับตัว CPF ตัว CPF นะ เพราะว่าราคามันค่อนข้างจะ sideway นะคะ volume มันไม่ได้เยอะมาก อย่างที่บอกทุกครั้งนะ แอดมินไม่ได้มีเจตนาที่จะแนะนำซื้อขายแต่อย่างใดนะคะ เป็นแค่กรณีศึกษาเพื่อแบ่งปันความรู้เท่านั้นสำหรับใครที่อยากจะให้แอดมินสอนตัวไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ และใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ